ขึ้นชื่อว่าชีวิตคู่เมื่อแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว ไม่เป็นไปอย่างที่หวังก็มีอันต้องเลิกรา ดังเช่นเซเลบสาวผู้หลงใหลซุปเปอร์คาร์ บูบี วารีนิธิ กันท์ไพบูลย์ หลังก้าวผ่านความรักที่ไม่สมหวังครั้งก่อน เธอก็มีความรักครั้งใหม่ ที่ในขณะนี้เริ่มสุกงอมหอมหวานกับเอ็ดดี้ โล หนุ่มนักธุรกิจชาวมาเลเซีย ทายาทเจ้าของ TMC College ซึ่งเป็นหนึ่งในนักการศึกษาด้านความงามและความงามชั้นนำในอุตสาหกรรมความงาม และเป็นเจ้าของบริษัท Super Asia Enterprise ผู้ผลิตน้ำดื่มรายใหญ่ของประเทศมาเลเซีย แถมยังมีบริษัทให้บริการดูแลรักษาความปลอดภัยอีกด้วย หนุ่มมาเลผู้ชนะใจสาวบูบีนั้น เพราะชอบเรื่องรถพอๆกัน แรกๆก็มีการปรึกษากันในเรื่องของซุปคาร์ หลังๆค่อยพัฒนาเป็นปรึกษาเรื่องหัวใจเพิ่มเข้ามา ปัจจุบันทั้งคู่ยังคงบินไปหากันเป็นว่าเล่น ทั้งคู่ยังร่วมกันทำธุรกิจให้เช่าเรือยอชต์ที่เมืองไทย เพื่อจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน ขยันเติมความหวานให้กันแบบนี้ อีกไม่นานได้มีงานใหญ่แน่นอน